คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอเลกุน่าโซชาจะส่งลงบู๊กับเอเวอร์ตันและไม่แน่อาจเป็นเกมสุดท้ายของเขาก็ได้หลังจากเป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนเด้ง แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มติดต่อกับตัวแทนของมาริโซ โปเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินแล้วเพื่อหวังดึงมาคุมทัพปีศาจแดงแทนโอเลกุน่าโซชาที่เก้าอี้กำลังร้อนชา โซชากลายเป็นเต็งหนึ่งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะโดนไล่ออกคนแรกหลังจากพาทีมออกไปแพ้อิสตันบูลบาซักเซเฮียหนึ่งประตูต่อสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ทำให้แพ้มาสองเกมติดหลังนัดที่แล้วแพ้อาร์เซนอลคาบ้านศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่งผลให้รั้งอันดับสิบห้าในตารางพรีเมียร์ลีก เกมต่อไปที่อาจตัดสินชะตากรรมของโซชาคือต้องบุกไปเยือนเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย โดยถ้าเกิดแพ้หมดรูปอาจจะตกเก้าอี้ได้ นัดนี้คาดว่าโซชาจะกลับมาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หลังออโตนี่มาซิยาวกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสพ้นโทษแบนในลีกกลับมาช่วยทีมได้แล้ว แนวรับสี่คนยังคงเป็นอารอนวานบิซาก้าวิกตอร์ดิเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายและลุคชอ หลังเป็นที่คาดว่าอเล็กซ์เตลเลสน่าจะยังไม่พร้อมเพราะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่ เด เค อาร์ ยังยืนเฝ้าเสา ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางที่คอยตัดเกมใช้สกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดด้านสามคนที่คอยเดินเกมรุกให้เมสันกรีนวูดยืนทางฝั่งขวามาคารัสฟอร์ดยืนซ้ายส่วนบูโน่แฟร์นันด์ยืนกลาง ขณะที่หัวหอกตัวเป้าส่งมาซิยาวลาตะข่ายโดยที่เอดิสันคาวานี่กองหน้าประสบการณ์สูงอุรุกวัยต้องรอโอกาสข้างสนามต่อไป ดาวิด เดเคอา นายทวารมือหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นลูกทีม ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเตะบอลลีกสุดสัปดาห์ที่จะออกไปเยือนเอเวอร์ตัน เพราะคู่แข่งมาดีมากปีนี้ ถ้ายังชะล่าใจมีสิทธิ์เน่าต่อเนื่องทุกรายการสามแมตช์ติดต่อกัน Head to Head สองปีหลังสุดเมื่อต้องมาเล่นเกมลีกที่กูดิสันพาร์คปีศาจแดงก็เหนื่อยรากเลือดอยู่แล้ว ยิ่งยุคผู้จัดการทีมโอเลกุน่าโซชาไม่เคยคว้าชัย โดยซีซั่นก่อนก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนปีก่อนหน้านั้นก็หมดสภาพไปศูนย์ประตูต่อสี่ ยิ่งปัจจุบันแมนยูกำลังเสียความมั่นใจ จนในด่านมากประสบการณ์ต้องชิงสกิดพวกพ้องล้มได้ก็ต้องลุกให้ได้ แล้วอย่าไปหวังกับสถิตินอกบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีซั่นนี้มันแค่ภาพลวงตา เอเวอร์ตันเล่นกันได้ดีมากก็อย่างที่ผมบอกไป พวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะที่ดีมากๆมาเสริมทีม และภาพรวมก็ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำคู่แข่งเป็นทีมคุณภาพแล้วด้วยความสัตย์เยือนที่นั่นทีไรลิ้นห้อยตลอด ดังนั้นทีมจำเป็นจะต้องมีสมาธิซ้อมให้ดีและเตรียมตัวให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับศึกใหญ่ มาร์ติน คีโอน commentator บี ที Sport ออกปากเสนอแนะโจวิลล็อกให้ย้ายออกไปเก็บประสบการณ์ลงสนามต่อเนื่องแบบยืมตัวที่อื่นดีกว่าเป็นสำรองรอโอกาสตกหล่นในฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กแบบนี้ วิลล็อกมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ผลงานเด่นในรายการยูโรปาลีกที่เอาชนะโม สี่หนึ่ง แต่แทบไม่ถูกมิเกลอาร์เตต้าพิจารณาใช้งานเกมลีก อีกทั้งปัจจุบันทีมลงตัวกับคู่กลางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และโทมัสปาเต แม้แต่ซีเนียร์อย่างกรานิชาก้าหรือดานี่เซบายอสล้วนแต่กลายเป็นสำรอง ดังนั้นในฐานะรุ่นพี่ไอ้ปืนใหญ่เลยอยากจะแนะนำรุ่นน้องว่าเรือน้อยควรออกจากฝั่งไปสัมผัสคลื่นลมของจริงดีกว่าอยู่ใน comfort zone ทอดสมอเปิดไฟเขียวไดปลาหมึกใกล้ฝั่งหมอนั่นจำเป็นต้องการอะไรที่แตกต่างเอาจริงๆเด็กมันมีเทคนิคดีขับเคลื่อนเกมได้แต่สิ่งที่จำเป็นคือผลงานต้องเปิดปุ๊บติดปั๊บ เขารู้วิธีเปลี่ยนจากเกียร์ต่ำไปเกียร์สูงวุฒิภาวะก็โดดเด่น ดังนั้นหากยังไม่ได้รับโอกาสลงอย่างที่ควร ก็ควรจะออกไปเล่นแบบยืมตัวดีไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องแบบนี้เฮดโค้ชคงตัดสินใจเอาเอง เพราะทรงบอลอาร์เซนอลปัจจุบัน สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้คู่กลางสองคนและเอเนนี่กับปาเต้ก็ยึดแล้วในมิดฟิลด์ห้าคน กรณีทีมที่อยากปรับมาเป็น สี่ สาม สาม น่าจะเอาวีล็อกลงไปลองหรือควรเป็นตัวสำรองลำดับแรกที่กดดันแย่งตำแหน่งจากคู่นั้นหรือเปล่า เราจำเป็นต้องหาทางให้เด็กมันสอดแทรกขึ้นมาเป็นขาประจำให้ได้แล้วการที่ออกไปเล่นยืมตัวก็คงทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะก้าวขึ้นมาไม่ไกลเกินเอื้อม อาร์เซนอลมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรทางเยอรมัน มีโอกาสเช่นกันที่วิลล็อกจะออกไปหาประสบการณ์อย่างบุนเดสลีกาเยอรมันในตลาดเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เจมี่คาร์ราเกอร์นักวิเคราะห์สกายสปอร์ตแสดงความเห็นถึงการขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ว่าคงมีม้าเพียงสองตัวที่มีคุณภาพพอจะยืนระยะจนจบได้นั่นก็คือลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ เนื่องจากกลมกล่อมทั้งคุณภาพและประสบการณ์ทั้งคู่ แม้ปัจจุบันตารางคะแนนทีมจ่าฝูงจนถึงอันดับ สิบสาม จะห่างกันแค่หกแต้ม จำเพาะลงไปหกตำแหน่งแรกห่างไม่เกินสามแต่ทางคาราเกอร์มองว่านี่เพียงแค่ช่วงเปิดหัวเพราะเมื่อหลังผ่านคิวโหดคริสต์มาสต่อเนื่องถึงปีใหม่ก็จะคัดกรองแค่ของจริงแล้วเมื่อเข้ามีนาคมก็จะเหลือเพียงหงแดงกับเรือใบสีฟ้าบทบี้ชิงหัวตาราง ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ผมยังคาดการเป็นชื่อสโมสรอื่นไม่ออกนอกจากลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ อย่าเพิ่งเข้าใจเจตนาผมผิดก็ทราบว่าท็อตแนมออกสตาร์ทฤดูกาลยอดเยี่ยมเช่นกันหวังให้พวกเขามีฤดูกาลที่ดีเชื่อว่าสเปอร์มีโอกาสเขย่าบัลลังก์มากกว่าเดิมแต่ด้วยความเคารพไม่เคยเห็นทีมไหนยืนระยะต่อกรกับสองมหาอำนาจนี้ได้เลยใน สองสาม ปีหลัง ส่วนตัวเลือกลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์มากกว่าเพราะต่อให้ทีมสังเวยเฟอร์กิลฟันไดทั้งฤดูกาลแต่ไม่ได้หมายความว่าหมอนั่นคือผู้เล่นระดับท็อปเพียงรายเดียวของหงแดง สมมุติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักเตะสักคนในทีมแมนซิตี้ให้เป็นเควินเดอบรอยเราก็คงพูดแบบนี้เหมือนกันกับซิตี้ ปัญหาเสาหลักเดี้ยงมันเหมือนน้ำจิ้มให้การแย่งแชมป์มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแบบไร้ข้อกังขา สุดสัปดาห์นี้แมนซิตี้จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมพบกับลิเวอร์พูล หากโค่นได้เหมือนซีซั่นก่อน สี่ประตูต่อศูนย์ จะทำให้ตามหลังแชมป์เก่า สอง แต้ม แถมแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด